พอคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วจะไม่มีแป้งนะคะเห็นไหมมันก็เข้าในถั่วฝักยาวนะคะ ทอดออกมาแล้วจะกรอบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกช่วยกินตามสบายนะคะวันนี้เป็นวันหยุดค่ะเปิดเทอมมาก็ยังไม่ได้ทำกับข้าวให้เพื่อนๆชมเลยนะคะเพราะว่ามีแต่ยุ่งกับการเรียนการสอนนะคะก็เลยจะมาทำวันนี้ทำกับข้าวง่ายๆค่ะไข่เจียว ถั่วฝักยาว เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะมีถั่วนะคะถั่วคือตั๊กก็แช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยแล้วมันจะกรอบนะคะ ก็แช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วนำถั่วมาหั่นนะคะ มีถั่ว นะคะมาหั่น หั่นแบบฝอยๆนะคะ ถั่วมันกรอบถ้าแช่น้ำเกลือมันจะกรอบ
เราจะทำเยอะๆเลยใช่ไหม
จะทำเยอะๆนะคะ
เพราะเคยทำแล้ว ของชอบของครอบครัวครับ เอาไข่สักกี่ฟองวันนี้
วันนี้จะใส่ไข่สัก4 หรือ 5 ฟองประมาณนั้นนะคะ
ทานแล้ว พี่โรก็ชอบ ผมก็ชอบ เพื่อนเพื่อนเพื่อนสังเกตครูตั๊กไว้ผมทรงใหม่นะครับ เปลี่ยนทรงผมใหม่
หั่นถั่วฝักยาวนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เอาใส่ถ้วยนี้ไว้
ใส่กระมังเลยเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวจะตีไข่ต่างหากมันเยอะ เราทำจำนวนมากนะคะ ก็ต้อง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีเนี่ยค่ะมี แป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบ2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาเอาน้ำปลาชนิดอย่างดีด้วยค่ะมันถึงจะอร่อยนะคะแค่นี้พอละ แล้วก็ไข่ค่ะไข่คุณตั๊กก็จะ เหลือมาจากการไปเที่ยวนะคะ
เดินทางมาจาก กาญจนบุรีนะเนี่ย
ไข่ ด้วยความเสียดายก็เลย ก็เก็บไว้ลูกมันแตกนะคะ มันนั่งใส่รถมาบรรทุกใส่รถมา
เดินทางมาจากกาญจนบุรีครับ เมื่อวานนี้
2 ฟองนะ
เปิดออกอีกหน่อย สองฟองนี้มัน ทะเลาะกันในรถฮะ <coughs> มันกระทบกระทั่งกัน
5 ฟองนะคะ เป็น5 ฟอง แล้วครูตั๊กก็จะเอาแป้งทอดกรอบผสมกับถั่วฝักยาวที่หั่นก่อนนะคะนี่ค่ะแป้งทอดกรอบนะคะ ทำไม่ง่ายค่ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ1 2 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ วิธีทำนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวคนกับแป้งทอดกรอบให้มันเข้ากัน ถั่วฝักยาวมันกรอบเลยนะคะเพราะว่าแช่ด้วยน้ำเกลือนะคะ แช่เป็นชั่วโมงนะคะก็ต้องแช่เป็นชั่วโมง พอคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วจะไม่มีแป้งนะคะเห็นไหมมันก็เข้าในถั่วฝักยาวนะคะ ทอดออกมาแล้วมันจะกรอบ
แป้งไปเกาะถั่วหมด
แป้งมันจะเกาะถั่วหมดนะคะ มันก็จะทำให้กรอบนะคะ เห็นไหมไม่มีแป้งเหลือเลย เพราะถั่วมันไปอมกับแป้งนะคะ โอเค ตั๊กก็จะตีไข่หน่อย ตั๊กก็จะตีไข่หน่อยนะคะ ไข่ก็ใส่ น้ำปลา ใส่น้ำปลานิดนึงครึ่งช้อนก็พอค่ะ พอแล้วค่ะ เพราะเราจะต้องไปกินกับน้ำปลาพริกนะคะ ไข่นี่ต้องทานกับน้ำปลาพริกมันก็ต้องไม่ต้องรสก็ต้อง เค็มมากรสพอดีพอดี ตีไข่ให้ละเอียดนะคะ ไข่ขาวไข่แดง รวมกันให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไข่เทใส่ในกระมังค่ะ ตีเสร็จแล้วนะคะ เอาไข่เทใส่กระมังค่ะ แล้วคนเข้าให้กันค่ะ ต้องใส่แบบนี้มันถึงจะ ได้สวยงาม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เข้ากับถั่วฝักยาว แค่นี้นะคะส่วนผสมง่ายๆทานในบ้านค่ะ เรียบร้อย การทอดนะคะคุณตั๊กจะไม่ใช้กระทะทอดคุณตั๊กจะใช้หม้อทอดนะคะเพื่อให้มัน ไข่มันฟูแล้วก็จับกันเป็นวงกลมนะคะกลมๆใหญ่ๆนะคะ เวลาทอดนะคะมันจะไม่อมน้ำมันนะเพราะว่า คุณตั๊กก็มีเทคนิคในการทำนะคะ ทอดใส่ในหม้อนะคะ ไม่ต้องง้อกระทะค่ะ น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะแค่นี้พอ เวลาทอดนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟปานกลางให้มันร้อนก่อนใช้ไฟปานกลางนะคะ น้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะคะ โอเคแล้วจำลอง น้ำมันไฟปานกลางนะคะไม่ต้องร้อนมาก หอมเลย ไปทำให้ลูกๆทานนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆไม่ชอบทานผักนะคะ เราก็จะกลับไข่นะคะว่าไข่มัน สุกร้อนหรือยัง ใช่ ไข่ก็จะฟูนะคะ น้ำมันก็ยังเหลืออยู่นะคะนิดนึงนะคะใส่น้ำมัน ไข่เจียว ถั่วฝักยาวค่ะ สูตรครูตั๊กนะคะ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ ไข่เจียวถั่วฝักยาวครับ กินกับน้ำพริกสูตรครูตั๊กครับนี่ครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็ยังมีกับข้าวหลายอย่างครับพี่โรกินอะไร ผัดกะเพรา
ข้าวผัดกะเพราหมูยอ
อะไรเนี่ย ผัดกะเพราเลยนะ
หมูยอ
หมูยอ แล้วก็มีผัดผักครับ อันนี้ปลาสลิดทอด ครับและนี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้มยำ ปลากดคัง นี่ครับแล้วผมเตรียมทำน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวมาด้วยเดี๋ยวจะจิ้มกัน แซ่บๆน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับพอดีพริกขี้หนูไม่มี น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวมีคนตู้เย็นฮะส่วนมากกับข้าวที่เห็นบนโต๊ะเนี่ยกับข้าวป้นตู้เย็นทั้งนั้นเลยครับ นะฮะใช้พริกแดงจินดาแทน
อ่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ครูตั๊กนำเสนอก็คือตัวนี้ครับแล้วก็มีน้ำ เป็นไงครูตั๊ก เปลี่ยนทรงผมใหม่ทำกับข้าวอร่อยกว่าเดิมไหมเนี่ย
เนี่ย
อร่อยแน่นอนค่ะ
อ่ะมา แล้วก็ผัดอะไรให้พี่โดโด้ทาน
อะไรนะ
ผัดอะไรให้พี่โดโด้ทาน
ข้าวผัดหมูอะไร
ข้าวผัดกะเพราหมูยอ
โอเค
กะเพราหมูยอ มื้อนี้เป็นมื้อที่เราอยู่บ้านวันหยุดยาวนะฮะซึ่งเพิ่งกลับมาจากเมืองกาญนะ
เมืองกาญ
ไปนอนแพกันอยู่ 2-3 วัน
พี่โดชิมเลยลูก
วันนี้ก็อยู่บ้านกันทั้งวันนะครับแล้วก็เอากับข้าวที่เหลือมาแล้วก็เอา
ข้าวพี่โด
ไปป้นตู้เย็น <laughs> นี่พี่โดชอบมาก
ติดใจ
กับข้าวที่เหลือมาแล้วกับข้าวป้นตู้เย็น พี่โดกินไข่เจียวเอาน้ำปลาหยอดให้ลูกหน่อยคุณ สานะเนี่ยโดเอาน้ำให้แม่หยอดน้ำปลาพริก นี่ครับมันจะเข้ากัน
น้ำปลาพริกก็สูตรของคุณตั๊กนะคะ พริกจะสดอยู่พริกจะไม่ดำค่ะ
มีคลิปแล้วครับเพื่อนๆตามไปดูนะฮะ
ตามไปดูนะคะ
เรียกว่าวิธีการทำน้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลาที่หอม นะมีคลิปเดี๋ยวผมเอาไว้ตรง end screen ตอนท้ายกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูสูตรนะของง่ายๆแต่ทำให้อร่อยหอม
FC มาทานด้วยกันนะคะ
ตักกินเลย
ยำปลาคังปลาสลิดทอดแล้วก็ไข่เจียวถั่วฝักยาวค่ะกรอบค่ะอร่อย
ทอดแล้วกรอบอร่อย แล้วมันจะฟูหนาด้วยนะแต่อันนี้ครูตั๊กใช้ไข่เยอะไปนิดนึงใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็เลยกลับยาก
ไอ้นั่นค่ะใส่ผักเยอะใส่ถั่วเยอะ
แล้วก็เลยกลับยากไปหน่อยคุมไฟก็เลยทำให้
จากกระทะค่ะ
ถ้าทอดฟองเล็กกว่านี้นะก็จะดูดีสวยงามกว่านี้
จะ อร่อยแต่นี่ก็อร่อยค่ะมันกรอบอยู่
ตักให้สามี สักช้อนซิชิม เอายังไงตรงไหนอร่อยตักมา
อร่อย ค่ะกรอบนะคะ
นี่ครับแล้วก็โรยน้ำปลายังไง
น้ำปลาพริกนะคะ
ต้องโรยน้ำปลาพริกใช่ไหม คำนี้จะอร่อยมากภรรยาตักให้
นี่อร่อยมากค่ะพริกยังสดอยู่
นะฮะสูตรทำน้ำปลานะ เพื่อนๆลองไปชมดู
เด้อ
สูตรน้ำปลาพริก
ครับ หอมด้วยนะ ข้าวอะไรเนี่ยคุณ
ข้าวไรเบอรี่ ข้าวไรเบอรี่ต้องขอบคุณน้องอัพที่ให้มา
น้องอัพ
จาก101ครูอัพค่ะ
น้องอัพ ครูอัพเป็นครู
ที่โรงเรียนชาติค่ะ
ที่โรงเรียนชาติศึกษา
นี่ก็เป็น FC นะคะ FC
หอม หอมตรงพริกน้ำปลาเนี่ยมันชูรสขึ้นมาครับเพื่อนๆครับ อร่อยมาก ครูตั๊กกำลังประกอบพิธีกรรมอยู่ครับก่อนรับประทาน พิธีถ่ายรูปส่งให้
ให้เพื่อนดู
เพื่อนๆดู กินเฉยๆไม่ได้ครับต้องมีโชว์ ขอน้ำปลาเอาน้ำปลามาดูอีกหน่อย พี่โดกำลังจะ ต้มยำหมดยังคุณ
โอ้เยอะแยะ
ขอเยอะใช่ไหม ปลาเหลือมาเป็นครึ่งตัวเลยครับ คุณตั๊กกลัวผมเผ็ดใส่พริกให้ผมน้อยไป นี่ ครับ นี่ครับไข่เจียว ไข่เจียว ถั่วฝักยาวมันกรอบนะ แปลกกินแล้วถั่วฝักยาวยังกรอบอยู่เลยอ่ะ ครับมันมีความหอมเฉพาะตัวนะเป็นความหอมของถั่วฝักยาว
กรอบเพราะว่า
แล้วเป็นความกรอบของถั่วฝักยาวด้วย นะครับ พี่โดอร่อยไหมครับ
อืม
พี่โดครับ
อืม
อร่อยไหมครับ
อืม อืม
อร่อยครับ
อืมครับ
อืม
อืม
นะครับเพื่อนๆครับก็ลองทดลองทำดูนะครับ
อืม
ไข่เจียวถั่วฝักยาว เดี๋ยวพวกเราก็ยังมีอาหารอีก หลากหลายนะครับ
ถ้าว่างๆเดี๋ยวครูตั๊กจะทำให้ทานนะคะ จะทำให้ดูให้ชม ครัวครูตั๊กค่ะ
ยังมีอีกหลายเมนูที่ครูตั๊กอยากนำเสนอใช่ไหม
ค่ะ ใช่มีเยอะแยะค่ะ
แต่ตอนนี้โรงเรียนเปิดเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆดู อาจจะเอาไปทำนอกสถานที่นะครับเพื่อนๆติดตาม ครูตั๊กมีอะไรคุยกับเพื่อนๆไหมปิดคลิปกินข้าวแล้ว
อ่า
เอฟ
ครูตั๊กฝากกด subscribe กดติดตาม ไข่เจียวถั่วฝักยาวนะคะ อร่อยมากค่ะ ลองไปทำให้ลูกๆที่ไม่ชอบทานผักไปทานกันนะคะ FC
ดูพี่โดโด้
เด็กป .1 ป .2 ที่ไม่ชอบทานผักค่ะทานไข่เจียวถั่วฝักยาวนี่ก็จะ อร่อยค่ะ ถั่วมันจะกรอบนะคะ แล้วก็มีประโยชน์สำหรับเด็กๆนะคะ เพราะมีผักมีไข่ ไม่ต้องปรุงอะไรมากใส่น้ำปลานิดหน่อยก็เพียงแค่นี้พอนะคะ
สวัสดีครับ
ยังไงคุณตั๊กฝากกด subscribe กดติดตาม
เพื่อน
และกดแชร์ให้ครัวคุณตั๊กด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวคุณตั๊กทานเผื่อนะคะ
แอดไม่ อืม อืม
อร่อย
อืม
ต้องกินช้อนกับช้อนยัง
อืม อืม
เลยตักน้ำแกงราดเลยตักน้ำแกงราดเลยลูก
อืม อืม เอาวะ
กินคำเล็กๆก็พอ
คำเล็กพอ
คำใหญ่เดี๋ยวมันหก
ไป หกไป อืม ไป ครับ ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุดๆทุกคนครับมื้อนี้ผมก็ได้มาเลยครับ เสื้อโดโด้พาเที่ยวรุ่นผู้ติดตาม 200,000 Subscribe นะครับ เพียงแค่ 250 บาทเท่านั้นเองครับ ผู้ใด สนใจชอบเนี่ยกดไปเลยนะครับ สั่งซื้อลิงก์ที่ได้ตามด้านล่างเลยครับ มีให้แน่นอนครับ โอเคครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ